Audio Jungle.
Bundesliga สัปดาห์นี้ วันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งเตะพร้อมกัน ห้า คู่ คู่แรก โบคุมเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ด ดาร์มสตาร์ทเปิดบ้านเจอกับไอทัชแฟรงก์เฟิร์ต โคโลนเปิดบ้านเจอกับเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์ ไฮเดนไฮม์เปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวก ไฟบวก เปิดบ้านเจอกับออฟเฟนไฮม์และคู่ดึกของคืนวันเสาร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของ Bundesliga อาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและคืนวันอาทิตย์มีเตะอีกสองคู่บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เบรเมนและคู่ดึกของคืนวันอาทิตย์บูรุเซียมึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านเจอกับอาร์คสบวก สถานการณ์หัวตารางตอนนี้กำลังลุ้นกันอย่างสุดมันเลเวอร์คูเซนตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ที่ สี่สิบห้า คะแนน แต่นัดล่าสุดดันไปสะดุดเสมอมาทำให้เป็นโอกาสที่บาเยิร์นจะทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้ ซึ่งสถานการณ์ของบาเยิร์นตอนนี้แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด และมีคะแนนอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน หากบาเยิร์นเก็บชัยชนะทั้งสองนัดก็จะมี สี่สิบหก คะแนน นั่นหมายความว่าถ้าเลเวอร์คูเซ่นสะดุดเสมอหรือแพ้เพียงแค่นัดเดียว ก็จะมีโอกาสหล่นมาอยู่ที่สองเช่นเดียวกัน